โครงการสานสัมพันธ์น้องพี่แก้ปัญหายาเสพติดลดประชากรผู้ป่วยจิตเวชค่ะ วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ห้องประชุมใหญ่สมานมิตร ศูนย์ฝึกสมานมิตร อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายสิทธิชัย สวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่ เสริมพลังต้านยาเสพติดรุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดขึ้น โดยมีนายวสันต์ เพรีวิก ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยมีนายปรีดาสุขใจ ปลัดจังหวัดประจวบ นางเรนูพิมพ์สอนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางสาวนรินทร์มาขเชน ประชาสัมพันธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายนันทเวช กันนสุด ผู้แทนผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายชาตรีคล้ายสำอาง หัวหน้าศูนย์ฝึกอบรมมวลชนศูนย์ฝึกสมานมิตร บุคลากรเจ้าหน้าที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครคุมประพฤติอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เข้าร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรม ทั้งนี้โครงการดังกล่าวกรมคุมประพฤติในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการคุมความประพฤติและการพัฒนาพฤตินิสัย แก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดในกระบวนการคุมประพฤติ ได้มีนโยบายให้ความสำคัญกับการยกระดับระบบการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด โดยมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาและให้โอกาสแก่ผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ที่ศาลให้โอกาสรอการลงโทษ ได้มีโอกาสกลับตัวเป็นคนดี กลับมาสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคม ตามแนวคิดการเปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง โดยกำหนดเงื่อนไขการคุมความประพฤติ และผู้กระทำผิดที่ศาลมีคำสั่งให้บำบัดยาเสพติด มีความเข้มแข็งทางใจ ในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เสริมสร้างแรงจูงใจให้เลิกสารเสพติดได้อย่างต่อเนื่อง และสามารถเข้าถึงแหล่งสนับสนุนทางสังคมได้ นายสิทธิชัย สวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานในพิธีกล่าวว่า โครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดในปีนี้ เป็นงบประมาณของกรมคุมประพฤติที่ต้องการให้ผู้ที่ติดยาเสพติด และถูกศาลสั่งให้คุมประพฤติได้ทำกิจกรรมร่วมกันเป็นเวลา 3 วัน โดยการบำบัดรักษา การให้ความรู้ สร้างความเข้าใจจากผู้เชี่ยวชาญ รวมไปถึงการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งจะทำให้ผู้ถูกคุมประพฤติหันมาเลิกเสพยาเสพติด กลับไปดูแลครอบครัวและสังคม กลับตัวกลับใจไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก ไม่ต้องไปถึงขั้นเป็นบ้าหรือป่วยจิตเวช เลิกฆ่าพ่อฆ่าแม่ หรือต้องใช้ยารักษาไปตลอดชีวิต หรือต้องให้หมอมารักษาไปจนเสียชีวิต ซึ่งจะทำให้ครอบครัวและสังคมเกิดความสงบสุขร่มเย็นได้
สำหรับในวันนี้ก็จะมีการอบรม ผู้ที่ อยู่ในคุมประพฤติครับที่ต้องดูแล ก็ต้องโทษมานะครับ แล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกัน 3 วัน โดยใช้งบประมาณของทางกรมคุมประพฤติเองนะครับซึ่งก็มีงบประมาณในส่วนนี้ที่จะมา ทำกิจกรรม ร่วมกันอย่างวันนี้ก็เป็นโครงการ สานสัมพันธ์น้องพี่ ต้านยาเสพติดนะครับซึ่งก็จะมีการอบรม3 วันนะ แล้วก็ ในโครงการนี้ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ มีประโยชน์อย่างยิ่งนะ ซึ่ง ผู้ที่ใช้ยาเสพติดแล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการคุมประพฤติเนี่ย เขาจะได้มีที่ที่เขาจะได้ ให้ความรู้กับเขาให้ความเข้าใจกับเขามีวิทยากร ผู้ที่มีความรู้ผู้ที่มีประสบการณ์ในการที่จะเลิกใช้ยา มาให้การเรียนรู้กับเขาติดอาวุธทางปัญญาในการที่จะปฏิเสธการใช้ยาเสพติด การที่จะให้เขาได้เข้ามาช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือครอบครัว สิ่งที่ทาง กรมคุมประพฤติเองที่อยากจะต้องการ สำคัญเลยก็คือต้องการเขาได้กลับตัวกลับใจ ไม่กลับไปใช้ยาเสพติดอีกซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่จะได้ช่วยกัน ทำให้สังคมเนี่ยนะครับ ทางชุมชนเนี่ยนะมีความสงบสุขมีความร่มเย็นถ้าคนเหล่านี้กลับไป ด้วยความเป็นปกตินะครับ ไม่ต้องไปถึงขั้นเป็นบ้านะครับไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ไม่ต้องไปถึงขั้นที่ต้องไปใช้ยาตลอดชีวิต นะต้องให้หมอมารักษา กระทั่งตายหรือผู้ปกครองตายนะครับ หรือเขากลับเนื้อกลับตัวได้นะกลับไปสู่ครอบครัวเขาไปช่วยเหลือครอบครัวในการทำหากินทำอาชีพ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นคุณานุปการของโครงการนี้ด้วย นะครับที่เรามุ่งหวังมีวัตถุประสงค์เป้าหมายตรงนี้ชัดเจน และอีกประการหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นผลพลอยได้ นะครับซึ่งทางผู้ที่เข้าสู่กระบวนการคุมประพฤติเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็น ผู้ที่จะต้องไปใช้เวลาในการที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคม ตรงนี้เราก็มีโครงการนะที่จะให้ทาง ผู้ที่เข้าสู่กระบวนการนี้นะครับไปซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับ ผู้ที่เดือดร้อนยากไร้ไม่มีบ้านอยู่อาศัยก็ไปสร้างบ้านให้บ้านเสียหายผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่ ครับ ที่มีปัญหาคนเปราะบางก็ คนเหล่านี้ที่เข้าสู่กระบวนการนี้ก็สามารถที่จะใช้เวลาตรงนี้ ไปช่วยเหลือสังคมทำให้ตัวเขาเองมีคุณค่า แล้วก็ได้รับการต้อนรับการกลับคืนสู่สังคมชุมชนด้วยเองครับ